ปานปรีย์ หวังตัวประกันไทยจะถูกปล่อยเร็วๆนี้หลังมีคนเจรจากลุ่มฮามาสแล้วยันอยากให้แรงงานไทยกลับก่อนวิกฤตกระทรวงเกษตรแรงงานพร้อมช่วยเหลือ เมื่อเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคมที่ทำเนียบรัฐบาลนายปานปรีย์ พหิทธานุกรรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ กต.ให้สัมภาษณ์ถึงการช่วยเหลือแรงงานไทยในอิสราเอลที่ถูกจับเป็นตัวประกันว่าได้ประสานงานตลอดเวลาและได้รับแจ้งมาว่ามีคนเข้าไปพูดคุยกับสายที่สามารถพูดคุยได้กับกลุ่มฮามาสซึ่งอยู่ในช่วงการเจรจาโดยมีคนที่ถูกจับเป็นตัวประกันประมาณ สองร้อย คนมีคนไทย สิบเก้า คนเรามีความคาดหวังว่าเขาน่าจะปล่อยตัวคนไทยในเร็ววันนี้อย่างไรก็ตามจากสถานการณ์ที่รุนแรงขึ้นในอิสราเอลเราไม่แน่ใจว่าขณะนี้ ตัวประกันคนไทยอยู่ที่ไหนก็มีความเป็นห่วงและพยายามพูดคุยกับผู้ที่จะประสานงานให้เร่งดำเนินการในการปล่อยตัวคนไทยให้เร็วที่สุด ผู้สื่อข่าวถามว่าข่าวที่ระบุว่าฮามาสจะปล่อยตัวประกัน ห้าสิบ คนมีคนไทยในนั้นด้วยหรือไม่นายปานปรีกล่าวว่าเท่าที่พูดคุยมาน่าจะมีซึ่งที่จริงคนไทยไม่ได้มีความขัดแย้งอะไรกับทั้งสองฝ่ายเพราะคนไทยเข้าไปเพื่อที่จะทำงานทำมาหากินในอิสราเอลไม่ได้มีความขัดแย้งกับบทั้งสองประเทศเขาก็ไม่น่าจะคิดว่าคนไทยจะเป็นปฏิปักษ์หรือเป็นอันตรายต่อฮามาสตนมีความหวังสูงสุดที่จะให้เขาปล่อยตัวคนไทยทั้งหมดในเร็ววัน เมื่อถามว่าการที่ฮามาสปล่อยตัวประกันมีข้อแลกเปลี่ยนอะไรหรือไม่นายปานปรีกล่าวว่าเรายังไม่ได้พูดคุยถึงข้อแลกเปลี่ยนเป็นการคุยกันในระดับหนึ่งว่าอยากให้ปล่อยตัวและเขายังไม่ได้ระบุชัดเจนว่าต้องการอะไรจากเรา เมื่อถามว่าได้มีการกำชับเรื่องความปลอดภัยอะไรเพิ่มเติมหรือไม่นายปานปรีกล่าวว่าเราทำมาตั้งแต่เริ่มเกิดสถานการณ์ได้คุยกับทั้งสองฝ่ายว่าให้ดูแลคนไทยให้ดีที่สุดส่วนแรงงานไทยที่ยังอยู่อิสราเอลนั้นเราก็อยากให้กลับมาซึ่งเขาก็อำนวยความสะดวกและให้ความปลอดภัยเพื่อให้คนไทยเดินทางกลับได้ทั้งนี้เราได้ประสานกับทางฝั่งฮามาสให้ดูแลตัวประกันไทยให้ได้รับความปลอดภัยและอยู่ในที่ปลอดภัยอย่าให้ไปอยู่ในพื้นที่ที่มีการสู้รบกันเพราะเราเป็นห่วงว่าคนไทยจะได้รับอันตรายด้วย เมื่อถามถึงความคืบหน้าการพิสูจน์อัตลักษณ์แรงงานไทยที่เสียชีวิตนายปานปรีกล่าวว่าผู้เสียชีวิตบางส่วนที่ส่งกลับมาการพิสูจน์อัตลักษณ์เป็นไปได้ยากเนื่องจากศพเริ่มเปลี่ยนสภาพเราจึงต้องพิสูจน์ด้วยการตรวจ ดี เอ็น เอ ซึ่งขณะนี้เจ้าหน้าที่ฝั่งไทยกำลังดำเนินการขอ ดี เอ็น เอ จากญาติผู้เสียชีวิตเพื่อไปพิสูจน์อัตลักษณ์กับทางอิสราเอลด้วยทั้งนี้ยังไม่ได้รับรายงานว่าจะมีการส่งผู้เสียชีวิตกลับมาเพิ่มเติม ขณะนี้ข่าวเริ่มไม่สับสนและรู้ว่าสถานการณ์เป็นอย่างไร นายปานปรีกล่าวต่อว่าขณะเดียวกันในเรื่องการส่งคนกลับนายกรัฐมนตรีได้ระบุเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคมว่าเราอยากให้กลับมาให้มากและโดยเร็วที่สุดแต่บางคนยังไม่อยากกลับด้วยหลายเหตุผลที่อยากอยู่ต่อจากเดิมมีการเตรียมรับคนกลับ ห้าศูนย์ศูนย์ หกศูนย์ศูนย์ คนแต่มีคนเปลี่ยนใจไม่กลับเกือบครึ่งหนึ่งซึ่งเราก็แปลกใจเราบอกไปว่าไม่ได้และควรที่จะรีบกลับมาหากเป็นอันตรายแล้วใครจะรับผิดชอบ ผู้สื่อข่าวถามว่ามีการแชร์กันว่าค่าโดยสารมาสนามบินที่อิสราเอลแพงเป็นจริงหรือไม่นายปานปรีกล่าวว่าคงไม่ใช่เป็นเรื่องเล็กน้อยเรื่องชีวิตเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุดเขาต้องนึกถึงญาติพี่น้องที่อยู่ในประเทศไทยที่อยากจะให้กลับมาโดยปลอดภัยถ้าอยู่ที่นั่นต่อจะเป็นอันตรายเราอยากวิงวอนให้ทุกคนกลับมาก่อนรัฐบาลจะช่วยเหลืออย่างเต็มที่โดยกระทรวงแรงงานและกระทรวงเกษตรและสหกรณ์จะให้การสนับสนุนต่างๆที่ทางแรงงานยังขาดอยู่ อ่านข่าวที่เกี่ยวข้อง